ไทยซูเปอร์สตาร์ออร่าพาเกิด สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ออร่าสเต็มเพื่อผิวสวยที่สวยยิ่งกว่า วิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Thai Superstar ออร่าพาเกิดค่ะ
รู้ไม่เคยบอก ท่าทีที่ไม่แสดง
รายการที่จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนุ่มสาวหน้าตาดีมีออร่า
ต่างมีไว้เช่นกันและได้แต่คิด อยู่ในใจ ก็ทำได้แค่คอยเป็นห่วง
และในวันนี้นะคะ ฟ้าก็จะขออาสาเป็นออร่าตาเพชรค่ะ เพื่อไปตามล่าหาหนุ่มสาวหน้าตาดีมีออร่านะคะ ในโครงการ Thai Superstar ออร่าพาเกิดค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สยามสแควร์นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์รวมของวัยรุ่นที่หน้าตาดีค่ะ และในวันนี้นะคะ คอนเซปต์เทปแรกของเราก็คือหนุ่มหน้าใสกับสาวหน้าสวยนะคะ
เธอไม่ใช่เจ้าหญิง เธอไม่ใช่ดอกไม้ ไม่ใช่นางในฝันโดดเด่นเหมือนตามอย่างนางสาวไทย
เอาแนวฟังขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมเอ่ยเอ่อแนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไร
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแนนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำตาลค่ะ
อืมก็วันนี้จะ มาถามว่าดูแลตัวเองยังไงทำไมถึงผิวพรรณสวยแล้วก็แบบหน้าใสขนาดนี้เออ
อ๋อของแนนนะคะก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะแล้วก็ทานผลไม้เยอะนะคะดื่มน้ำเยอะๆค่ะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
อ่า
ค่ะ คงจะคล้ายๆกันค่ะ ก็เน้นการพักผ่อนให้เพียงพอแล้วดื่มน้ำเยอะๆอะค่ะ
นะ น่ารักเนาะวันนี้เราได้สาวสวยเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็อยากให้อ่าเพื่อนสองคนนะคะ ฝาก ไอ จี เผื่อมีหนุ่มๆอยากติดตาม ชื่ออะไรคะ ไอ จี
ค่ะฝากด้วยนะคะ ไอ จี Nanny นะคะ N A N N Y Y ค่ะ
อ่า ไอ จีเพชรเพชรพราวนะคะ
ชื่อยาว
P H E T P R O U N D นะคะ เพชรพราวค่ะ
อย่าลืมไป follow กันนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้อน แม้ไม่มีต้นไม้
แซ่บมากๆเลยนะคะ แอบดูแอบดู
แต่เธอก็ทำให้ฉันชื่นช่ำหัวใจแม้โลกเปลี่ยนไปทุกวัน
อ๋อสวัสดีค่ะ
ต่อให้ใครจะร้อนยังไงแต่ว่าฉันไม่เคยจะเป็นอย่างนั้น
ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะค่ะ อยากจะถามว่ามีเคล็ดลับยังไงคะที่แบบผิวแบบใสดูดิขาวกว่าฟ้าอีกอะมีเคล็ดลับไหมเอ่ย
อ่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นการออกกำลังกายมากกว่านะครับการที่แบบ เป็นคือเป็นนักกีฬาอยู่แล้วครับเป็นนักกีฬารักบี้
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับก็เลยออกกำลังกายบ่อยก็เลยอาจจะทำให้แบบผิวพรรณเปล่งปลั่ง
เผื่อเผื่อมีสาวๆอยากติดตามอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยอ่าบอกชื่อไปชัดๆสะกดไปเลย
อ่าได้ครับอินสตาแกรมของผมนะครับ N E W O M B O นะครับ New Ombo ครับผม
เดี๋ยวเรา follow คนแรกเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เจออีกหนึ่งสาวผิวสวยมากๆเลย ตามสัมภาษณ์เธอเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ ชื่ออะไร
ค่ะ ชื่อไอติมนะคะปิยพรอดุลวิทย์ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นคือเป็นคนผิวขาวมากดูดีขาวมากเลย เอออยากรู้เคล็ดลับว่าดูแลผิวยังไง ดูดูแลหน้าไงถึงแบบสวยใสขนาดนี้ค่ะ
ก็กินน้ำเยอะๆค่ะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แล้วก็ทาครีมบำรุงผิวอะค่ะ
อ่าฮะ
อย่าง
แค่นี้เหรอ
ใช่แค่
อ๋อโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเผื่อมีหนุ่มๆคนไหนชอบเราแล้วก็สนใจอยากติดตามอะไรอย่างนี้ ฝาก ไอ จี หน่อยชัดๆสะกดมาเลย
I T I I M I I E ค่ะ ไอติม
ไอติม อ๋อ ไอติมนะคะ ไป follow กันเลย บาย
รักเธอจนตายวันเย็น
เจอแล้วนะคะ หนุ่มหน้าใสอุ้ยหน้าปิ๊งมากๆเลย ตามสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่า ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะเออแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ก็สวัสดีครับ ชื่อไกด์ครับสิริชัยชนัยไกรเลิศครับ
ถามเลยละกันว่ามีวิธีดูแลตัวเองยังไงทำไมถึงหน้าใสทำไมถึงผิวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าใสใช่ไหมต้องบอกผู้ชมนิดนึงว่าถ้าจะทำให้หน้าใสอะคุณก็แค่นอนเร็วๆ ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะ เวลาสมมุติว่าทำงานอะไรพวกนี้มันต้องแต่งหน้าใช่ไหมพยายามล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็หลีกเลี่ยงถ้าถ้าเป็นผมเองอะผมไม่ค่อยทาครีมไม่ค่อยอะไรอยู่แล้ว ก็ใช้เป็นน้ำเปล่ามากกว่า หรือถ้าจะทาจริง ๆ ขอเป็นแบบว่ามาจากธรรมชาติที่ไม่มีพวกสารเคมีไม่มีอะไรพวกนี้เอาที่
ขมิ้นอะไรอย่างงี้
ก็ดีฮะขมิ้นโบกไปเลยทั้งหน้า จะบ้าเหรอ
เราเล่นเราเล่น โอเค งั้นก็เผื่อแบบมีสาวๆ อยากอยากติดตามแล้วก็สนใจอยากจะจีบอะไรอย่างงี้ ขอ ไอ จี ชัดๆ เน้นๆ สะกดมาเลย
ไอ จี ใช่ไหมครับ Guide the Chicken G U I D E T H E Chicken ที่แปลว่าไก่อะครับ ตามเลย
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ไป follow กันด้วยนะ
อย่าลืมนะ เข้ามาดูนะ
บ๊ายบาย ร่วมโหวตเป็นกำลังใจกับพวกเขาได้ที่ Facebook และ Instagram ไทยซูเปอร์สตาร์ตามข้างล่างนี้นะคะ และผู้ชนะประจำสัปดาห์นะคะ ชายและหญิงจะได้รับผลิตภัณฑ์ออร่าสเต็มมากกว่าผิวสวยคือผิวสวยที่แบบมีออร่าค่ะ พร้อมด้วย voucher เรียนที่ Superstar Academy มูลค่า สามพัน บาทค่ะ เราจะออกปฏิบัติค้นหาคนมีออร่ากันแบบนี้ทุกๆ สัปดาห์นะคะ ร่วมโหวตและกดไลค์จนกว่าจะได้ชาย สิบสอง คนและหญิง สิบสอง คน เพื่อไปชิงเงินรางวัลมากกว่า สองแสน บาทนะคะ และก็สัปดาห์หน้านะคะ ออร่าที่เกิดอาจจะเป็นคุณกับรายการไทยซูเปอร์สตาร์ออร่าพาเกิด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ออร่าสเต็มเพื่อผิวสวยที่สวยยิ่งกว่า วิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia
ก็อยากจะเป็นนักร้องที่สามารถร้องได้เต้นได้ครับ
เจนนี่อยากร้องเพลงให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
อยากเป็นนักแสดงค่ะ
ผมอยากเป็นนักดนตรีครับ
ทุกความฝันสร้างแรงบันดาลใจ ทุกแรงบันดาลใจ สร้างพลังผลักดัน ค้นพบตัวคุณเอง แล้วทำความฝันให้เป็นจริงกับเรา หลักสูตรปริญญาตรี สาขาวิชาดนตรี สาขาศิลปะการแสดง Superstar College of Asia